ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชตนั้น ไม่ใช่ศูนย์ของหน่วยงานใด หรือของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นศูนย์รวมใจของพลเมืองทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย และวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ท่านคิดว่าทุกวันนี้เรามีพลเมืองมากพอแล้วหรือยังคะ ทุกวันนี้เรายังมีพลเมืองอยู่ไม่มากนัก เราจึงยังขาดกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ภารกิจในการสร้างพลเมืองจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ จากเยาวชนและประชาชนสร้างให้เป็นพลเมือง และจากพลเมืองที่มีอยู่บ้างแล้ว เราต้องช่วยกันพัฒนาให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ เป็นผู้มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตตามวิถีชีวิตประจำวัน แม้จะมีพลเมืองแล้ว แต่ถ้าเราต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ผลจะเป็นอย่างไรคะ เมื่อสร้างพลเมืองได้แล้ว หากพลเมืองนั้นไม่มีการรวมพลังกัน ต่างคนต่างทำ คนละทิศ คนละทาง การแก้ปัญหาการพัฒนาประเทศ และการพัฒนาประชาธิปไตย ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราจึงต้องมีศูนย์กลางในการทำกิจกรรมประชาธิปไตยเกิดขึ้นในระดับตำบล ที่เรียกว่า ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือสสปชตโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.และหน่วยงานต่างๆ เช่น กรมการปกครอง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมการพัฒนาชุมชน กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ส่งเสริมให้เกิดศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชต.ขึ้นทุกตำบล และในบางตำบลนั้นมีจำนวนมากกว่า 1 แห่ง รวมถึงแขวงในกรุงเทพมหานคร รวมทั้งในเทศบาลและมหาวิทยาลัยบางแห่งด้วย ขณะนี้เรามีสสปชต.ทั้งสิ้น 7,517 แห่ง ซึ่งมีกรรมการสสปชต.ที่มาจากบุคคล หรือคณะบุคคลผู้มีจิตสำนึกสาธารณะ เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน กรรมการหมู่บ้าน หรือกม.กรรมการชุมชน หรือกช.กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้าน หรือตำบล กลุ่มผู้สูงอายุ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือผู้นำอช.อาสาสมัครกศน.เป็นต้น กลุ่มบุคคลเหล่านี้นี่แหละค่ะ ต่างเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวม มุ่งหวังให้ประชาชนในชุมชนหมู่บ้านหรือตำบลนั้นมีความสุข โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ โดยมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. เป็นศูนย์กลางพัฒนาประชาธิปไตยสำหรับกรรมการสสปชต.ผู้นำชุมชนและประชาชนในตำบล ใช้เป็นที่ประชุมร่วมคิดร่วมวางแผนในการทำงาน 2. ให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นพลเมืองคุณภาพ ประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง เพื่อให้ประชาชนและเยาวชนนั้นมีจิตสำนึกการเป็นพลเมือง มีวิถีชีวิตประชาธิปไตย มีวินัย และมีความรับผิดชอบ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ต่อต้านการทุจริตโกงกิน คอร์รัปชัน และการทุจริตในการเลือกตั้ง 3. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมประชาธิปไตย และหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ได้แก่ การส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตปกติของประชาชน เช่น กิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้าน งานประเพณี งานรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม การกำจัดยุงลาย หรือกิจกรรม 6 สัปดาห์ประชาธิปไตยเป็นต้น นอกจากนั้น สสปชต.ควรส่งเสริมให้มีหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยขึ้น อย่างน้อยตำบลละ 1 หมู่บ้าน หรือ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ 4. พัฒนาต่อยอดการเสริมสร้างและขยายเครือข่ายพลเมือง สสปชต.ต้องส่งเสริมสร้างความเป็นพลเมือง และขยายเครือข่ายพลเมืองที่มีคุณภาพให้มากขึ้น เพื่อเป็นฐานพลังของสสปชต.ในการขับเคลื่อนและพัฒนาประชาธิปไตยในตำบลหรือหมู่บ้าน 5. สร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการเลือกตั้ง การเลือกตั้งจะไม่ประสบผลสำเร็จเลย ถ้าประชาชนนั้นไม่เข้ามามีส่วนร่วม รวมถึงภาคส่วนต่างๆ ทั้งในส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ หรือในภาคเอกชนนั้นไม่ให้การสนับสนุน ดังนั้น สสปชต.จึงต้องสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ทั้งในช่วงก่อน ระหว่าง และหลังการเลือกตั้ง มาช่วยกันทำให้การเลือกตั้งนั้นมีคุณภาพ และได้ผู้แทนที่ดีไม่มีการทุจริตในการเลือกตั้งค่ะ ภารกิจในการส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยของสสปชต.จะสำเร็จได้ไม่อาจทำโดยลำพังนะคะ แต่จะต้องร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ งานนั้นจึงจะสำเร็จ แล้วท่านคิดว่าองค์กรหรือเครือข่ายเหล่านั้นมีอะไรอยู่บ้างคะ องค์กรหรือเครือข่ายภาคส่วนต่างๆที่ร่วมงานกับสสปชต.นั้นได้แก่ กรรมการหมู่บ้านหรือกม.กรรมการชุมชนหรือกช.กลุ่มพัฒนาสตรีหมู่บ้านหรือตำบล กลุ่มผู้สูงอายุ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช.อาสาสมัครต้นแบบประชาธิปไตยหรืออสปช.อาสาสมัครกศน.รด.จิตอาสา ลูกเสืออาสากกต.นอกจากนั้นยังมีบุคคลหน่วยงานภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่สามารถร่วมมือหรือสนับสนุนสสปชต.ได้ เช่น จังหวัด อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียน วัด ครู พัฒนากร สาธารณสุข กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สมาคม มูลนิธิ ชมรม สโมสร ธนาคาร บริษัทห้างร้านต่างๆ รวมทั้งฝ่ายการเมืองเป็นต้น ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชต.นั้น ไม่ใช่ศูนย์ของหน่วยงานใดหรือของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่เป็นศูนย์รวมใจของพลเมืองทุกคน ที่จะช่วยกันปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยให้เจริญงอกงาม อย่างรากลึก ยืนต้นอย่างมั่นคง ผลิดอกออกผลให้คนไทยทุกคนได้เก็บกิน และดำรงชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาอันอบอุ่นของต้นไม้ประชาธิปไตยต้นนี้ ด้วยความผาสุกตลอดไป สสปชต.ที่เราทุกคนได้สร้างขึ้น จะมีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนมั่นคง หรือล้มหายตายจากไป คำตอบจึงอยู่ที่พลเมืองคุณภาพทุกคนค่ะ